ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันมั่งมาแล้วเนี่ยนะก็สวัสดียามเย็นยามค่ำยามคืนนะครับผมกับรถจักรตัวเปล่า คิว เอส วาย ห้าสองสามสี่ ห้าสองสามสี่ ที่ออกจากโรงรถจักรบางซื่อมานะที่ฉันถ่ายคลิปไปดูจากคราวที่แล้วตอนนี้ก็ ขับเคลื่อนนะครับผมนะทำขบวนนะครับผมมาที่กมสิบเอ็ดนะครับผมโดยใช้ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโดยการติดต่อหอบางซื่อเมื่อเลยจากหน้าโรงรถจักรมาเขาเรียกสัญญาณเซล่าสองสามนี่ก็จะเปลี่ยนผู้ควบคุมแล้วนะเขาเรียกว่าเข้าในพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีแดงไม่เชื่อแกก็ดูขวามือที่ไหนไหมรถไฟฟ้าวิ่งอยู่นะขวามือนะเออดูดีๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือพื้นที่ของเขานะเราก็บอกพี่หนูแดงขออนุญาตเข้ามาหน่อยนะเออเราเราเรามาขอเขาพื้นที่เขาเนาะ <laughs> เราก็ต้องสู้ฮกเขาเนาะสู้ฮกเขานะครับผมนะเนี่ยเราก็ทำขบวนที่กมสิบเอ็ดพอมาถึงเนี่ยเราก็ปิดไฟหน้าแล้วก็กลับแคปนะจากด้านหน้ามาด้านหลังเพื่อทำขบวนนะเขาเรียกว่าขับทำรถจักรตัวเปล่านะเข้าไปในย่าน แอล ดี นะย่านบางซื่อ แอล ดี Depot เนี่ยโดยผ่านประแจเลี้ยวซ้ายมาทางเสบียงมาทางซ้ายนะตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่ก็เป็น มีผู้ควบคุมแค่ แอล ซี โอ นะ แอล ซี โอ เพราะนั้นแกก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าประแจเขาตัว มันแพงมันแพงประแจโอ้โหพวกประจงประแจเขาโอ้โหมันแพงนะครับผมนะเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษตอนนี้ก็เวลากลางค่ำกลางคืนแสงไฟสีสันต่างๆมันก็สวยสดงดงามนะครับผมตรงนี้ก็ทางขวามือก็จะเป็นสถานีจตุจักรสถานีรถไฟฟ้าจตุจักรก็สังเกตดีๆนะครับผมตอนนี้เราก็จะพาแกไปที่ย่านบางซื่อ แอล ดี Depot เพื่อนำรถจาก คิว เอส วาย ห้าสาม ห้าสองสามสี่ ไปต่อขบวนหนึ่งสามสามนะขบวนหนึ่งสามสามก็คือรถเร็วนะสถาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรไปทางสถานีหนองคายแล้วก็มีการทำขบวนต่อไปที่สปปลาวคำสวาทนะครับผมนะนะก็ต้องไปจอดที่หนองคายก่อนเพื่อทำพิธีการต่างๆนะไม่ใช่ว่าวิ่งรวดเดียวถึงนะไม่ใช่นะต้องไปจอดตรงนั้นเขาก็ต้องตรวจวงตรวจบัตรทำดัดทานลงท่าแดนอะไรก่อนนะนะเดี๋ยววันหลังฉันจะลองไปดูให้นะว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับผมนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วไปเลยนะนะมันมีเวลาจอดตรงนั้นกี่กี่นาทีกี่ชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งครับนะ ในเราก็นำรถจักรเข้ามาแล้วครับเนี่ยมาถึง ในย่านพื้นที่รถไฟฟ้าสีแดงเมื่อได้รับสัญญาอนุญาตเนี่ยเราก็อนุญาตให้เข้าไปในย่านบางซื่อ แอล ดี Depot นะครับผมนะเพื่อมาถึงเนี่ยเซล่าสองศูนย์ห้านะเขาเรียกเซล่าสองศูนย์ห้าต่อไปก็เป็นหน้าที่ของอ่าอ่าหอสัญญาณอีกแล้วนะครับผมนะก็ต้องเปลี่ยนช่องเป็นช่องของการรถไฟนะช่องสามนะออกบางซื่อออกไอ้ลงจากดีเซลบางซื่อมานะตอนติดต่อใช้ช่องสี่นะใช้ช่องสี่พอออกจากหน้าโรงรถจักรมาแป๊บเดียวก็ต้องใช้อ่าวอของอ่าไฟฟ้าสายสีแดง พอเข้าไปในย่านบางซื่อนี่นะครับผมนะยังเพื่อ แอล ดี Depot นี่ก็ใช้ช่องสามของการรถไฟนะครับผมเป็นไงแล้วครับผมนะงงไหมเรานะนะคนที่ต้องโดนย้ายมาอยู่ที่บางซื่อนี่เขาก็ปวดหัวปวดอะไรกันต้องกินยาพารากันนะเพราะว่ามันจะต้องมาทำงานนะมาเจองานหน้าหน้างานที่แปลกแตกต่างไปจากจากพื้นที่ของเขาอะนะก็จะปวดหัวปวด อะไรกัน หนักหน่อยนะครับผมนะแต่เมื่อแต่อย่างฉันนี่ฉันเกิดที่นี่โตที่นี่มันก็เขาเรียกซึมซับนะเขาเรียกว่าซึมซับนะค่อยๆซึมซับเข้าไปก็เลยสบายอกสบายใจนะก็ไม่ได้ได้เก่งอะไรแล้วก็พอรู้นะครับผมมาถึงตรงนี้ก็ต้องใช้ความเร็วไม่เกินสิบเนี่ยเขากำชับมาเลยนะว่าให้ใช้ความเร็วไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเอ้าไม่เกินสิบก็จอดไปก่อนเลยจอดปื๊ดนะครับผมแล้วก็เบาไปนะครับผมแต่นี่เนื่องจากฉันเร่ง speed มันก็เลยไม่ดูเหมือนไม่จอดนะครับผมจริงๆแล้วฉันหยุดก่อนนะครับผมและใช้ความเร็วไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ติดเสาสัญญาณแดงอีกแล้วนะครับผมนะเพื่ออะไรครับเขาว่าเครื่องวัดอุณหภูมินะอุณหภูมิลงอุณหภูมิล้อนั่นแหละเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับผมนะ เมื่อผ่านเรียบร้อยก็ไปต่อนะครับไปต่อเพื่อเอาดีเซลนะ คิว เอส วาย ห้าสองสามสี่ ไปต่อขบวนหนึ่งสามสามอย่างที่บอกอย่างที่กล่าวให้แกได้รับรู้รับทราบนะก็นี้ก็คือให้ดูวิวทิวทัศน์ในย่านนะในย่านบางซื่อ แอล ดี Depot เขาเรียกว่าดูในในเมืองบ้างหลังจากไปต่างจังหวัดมามาเยอะแล้วนะไปเหนือใต้กลางอีสานนะครับผมนะวันนี้ก็ให้ดูในกรุงเทพนะกรุงเทพมหานครในเมืองหลวงบ้างว่าเขาเป็นยังไงเป็นไงแสงสีไฟฟืนเป็นเป็นยังไงนะคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้ดูนะทั้งใต้ก็จะได้ดูทั้งเหนือจะได้ได้ดูอีสานก็จะได้ดูโอ้ กรุงเทพมันเป็นอย่างนั้นเองโอ้ยอยู่บ้านฉันดีกว่าอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็ว่ากันไปนะครับผมนะเอ่อนะครับผมตรงนี้ก็เป็นที่สูบถ่ายนะเวลารถขบวนต่างๆเข้ามาแต่ตอนเช้าๆกลับต่างจังหวัดก็จะมาจอดสูบถ่ายสิ่งปฏิกูลต่างๆตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ตอนเย็นนะครับผมนะเขาก็เอาไปตั้งในนู่นนะครับผมในในในที่ ตั้งขบวนรถเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เรากำลังจะไปอยู่นะครับผมนะเขาก็สั่งการให้เราไปแล้วก็ไปนะเขาก็ตั้งกันเป็นทิวเป็นแถวนะว่าขบวนไหนออกก่อนนะเขาก็จะตั้งแล้วก็ ใช้สื่อสารทางวอนะวิทยุให้เราเคลื่อนเข้าไปนี่เราก็ไปแล้วนะเมื่อได้รับสัญญาณ วอมาว่าให้ไปได้ไปต่อขบวนได้เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ให้ต่อเขาก็บอกให้เรารอก่อนนะหรือบางทีก็ให้เข้าไปเลยแต่อย่าต่อนะมันก็มีหลายแบบหลายอย่างเราก็ต้องฟังวอให้ชัดให้มันชัดเจนนะครับผมและปฏิบัติตามเขาให้มันถูกต้อง นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ฟังอีลาคายลมนะเขาบอกไปแล้วหยุดก่อนอย่าเพิ่งต่อนะลืมฟังหรือเสียงไม่ชัดเจนข้าไม่สนไปต่อปั้งใครกำลังเปลี่ยนแทงห้ามรออยู่ข้างล่างก็เรียบร้อยนะหรือเขากำลังขนคงขนของขึ้นนะสิ่งของมันก็จะแตกเสียหายได้นะครับเพราะงั้นเราต้องฟังให้ชัดเจนถ้าฟังไม่ชัดเจนเราก็อย่าไปหยุดก่อนเลยแล้วก็ถามเขาใหม่เขาจะด่าจะว่าอะไรเราก็ช่างเขาเถอะนะนะก็เรามันไม่ชัดเจนนะไม่อะไรที่มันไม่ชัดเจนเราก็ไม่กล้าไปนะแล้วก็บอกไปเลยว่ามันไม่ชัดเจนหรือว่าผมฟังไม่ได้ค่อยได้สับเลยครับผมนะก็รอรอให้มันชัดเจนก็ค่อยทำไปนะครับผมนะก็ปฏิบัติเหมือนกันเอารถจักรไปต่อขบวนรถนี่แหละนะนะโดยเฉพาะรถโดยสารนะครับผมรถโดยสารรถสิ่งของแตกง่ายรถวัตถุไวไฟรถวัตถุระเบิดก็ต้องใช้ความเร็วไม่เกินห้ากิโลเมตรเจียวไม่เกินสิบใช้แคปด้านหน้าทำการต่อทุกครั้งเดี๋ยวคือขบวนหนึ่งสามสามนะครับเดี๋ยวเราต่อเสร็จแล้วก็ช่างเครื่องเขาก็จะลงไปนะไปให้สัญญงสัญญาณต่อเสร็จก็จะต่อต่อขออะไรอะใส่ขอพุง ขอพ่วงให้เรียบร้อยนะครับผมต่อทงต่อท่อเขาเรียกใส่ห่วงปราศจากภัยนะครับผมใส่ห่วงปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับผมนะเราก็มากลับไปแคปไปด้านหนึ่งก็ต่อลงต่อตั้งลงตั้งลมให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจรถนะครับผมแล้วก็รอลากไปตั้งให้เขาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรก็เป็นอันเสร็จพิธีรีตองสำหรับค่ำคืนนี้ก็มาทักมาทายมาพูดมาคุยนะก็เป็นมุมมองการทำงานและเป็นการบันทึกไว้นะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นเคยทราบเคยรู้นะครับผมขอมอบให้นะครับผม